มาเก็บระโงกกลุ่มนี้นำกันเพื่อนๆ มา เป็นไข่อยู่ก็มีเด้อครับ ไข่แตกขึ้นมาก็มีอยู่เด้อ ไข่น้อยๆ ข้างในก็มี มาเก็บกัน ดอกกำลังงามนี่แหละ กำลังแซ่บๆ นี่เพื่อนๆ วางไว้นี่ก่อน สองดอกเทิงๆ รวมกำลังแตกงามๆ ถ้าบ่มานี่บานหมดนะครับนี่ โอเค นี่ก็ได้ มื่นตาเอาเลย อันนี้ยังเป็นไข่อยู่ เฮาได้เอานะครับ เป็นมื้อหน้าพุ้นละ เก็บซุมนี้ อึ๊บ อึ๊บ นี่เอาเลย พุ้นกับดอกพุ้น จนสิบานแล้วอัน ดอกนี้เห็นมื่นตาแล้ว อื้อ ไข่สนุก มื่นตาหน่อยๆ ก็เอาโลด มันสิบาน อากาศเอาอยู่เด้ ฝนตกริน บ่ถึงกับแฮงเด้อเพื่อนๆ ฝนก็ได้ อันนี้ก็เคิ่งตาเลยเด้นี่ เดี๋ยวนี้มีแต่ดอกหนักๆ เลยนี่ครับ มันเป็นไข่อร่อยแหละ เดี๋ยวผมยังนี่ก่อนกวาด พวกนี้คือเคยเก็บไปเทื่อนึงแล้วครับเพื่อนๆ <coughs> เก็บไปแล้วเด้นี่ ห้อยปาดขาลงเต็มไปเลย เก็บเห็ดแล้วก็สิได้ไปหายายครับ พวกน้าๆ เพิ่นเปลี่ยนอยู่ ผู้ยายสิผ่าตัดนะครับ ไปโรงพยาบาลบึงกาฬปานเที่ยวท่งพู้นแล้วตอนนี้ ขี่ไปขี่กลับ บ่เป็นหยัง เอาปิดร้านเลยครับ บ่เปิดร้านเลย นี่ครับเพื่อนๆ เก็บตื่มกัน เก็บไปตื่มกัน ที่นี่ก็มีสองสามดอก สองดอก ถ้าเชื้อราขาวๆ มันขึ้นอยู่เด้อเพื่อนๆ เห็นบ่ สังเกต เห็ดมันสิออกใหม่อยู่ ของอยู่ในดินเนาะ เฮากะเกณฑ์บ่ได้ว่ามันสิน้อยสิหลาย เนี่ย เชื้อราขาวๆ มันเหลือหลายอยู่ครับ มีหนอนตัวนี้ หนอนก็มัก ของแซ่บ เฮาก็ของแซ่บ บ่งหนอนคือกันละ แบ่งกันกินคือว่าหั่นบ่ แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน เห็นดอกนี้ซื่อนี่ ไปใส่ละ เอานี่ นี่ดีเลย บังอยู่ดอกเดียว ใบเดียวก็บังได้คักขนาดสองตัวนี้ บนเทิงบนอีกดอกหนึ่ง บ้านมีดอกเดียว หาบ่ดีบ่เห็นเด้ ถ้าไปหาเห็ดตามโคกตามป่าคือกันครับ เข้าไปหม่องเดียวกัน 10 คนก็ยังได้ 10 ดอกอยู่เด้ คนละดอก ผู้หนึ่งเคลียร์ไปบ่เห็น ผู้หนึ่งเคลียร์ไปเห็นจังซี่นะ <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มานั่น เห็นบ่ ผมย่างกายเห็ดใต้พุ่มไม้นี่ก็มี นี่ เห็นบ่ ขนาดว่าอยู่หม่องเป็นแป้นเด้นี่ ขนาดอยู่ฮกๆ คือจั่งเพิ่นไปนำป่านี่มันมาสินั่น ใบหนาๆ ผู้หนึ่งเคลียร์ไป ผู้หนึ่งเคลียร์มาก็ยังได้ท่อกันอยู่ เห็ดนำป่านำหยังมันลีดีเด้ ใบมันหนา เคลียร์แถวนี้มันลุก โอเค เอาหมดแล้วแถวนี้ ไป ขอบคุณครับ